โอเค สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะยังพูดเรื่องเดิมอยู่ก็คือเรื่อง เสี่ยงทายพยากรณ์หรือการใช้เครื่องรางหรือชามในการ casting หรือว่าหรือว่าโยน เพื่อพยากรณ์ออกไป ก่อนที่เราจะเริ่มต้นในการเรียนรู้ นั้น ถ้าคุณ มีเครื่องคุณไปหาชุดสะสมเครื่องรางได้หรือว่า ไม่ว่าคุณจะได้เครื่องรางมาจากไหนก็ตามแต่ ก่อนที่จะเริ่มก่อนที่จะเริ่มแบบว่าหมายถึงว่าเออเออดูให้ชาวบ้านเขาเนี่ยคุณควรจะ เรียนด้วยการบันทึก อันนี้มันหมายถึงยังไงมันหมายถึงอย่างนี้โอเคพี่ป้อมยกตัวอย่างให้ดู คุณไปหาสมุดโน้ตมาเล่มหนึ่ง อ่าเป็นคำแนะนำซึ่งใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่ ไม่ได้แบบว่าเป็นการบังคับแต่ว่าพี่ป้อมแค่จะบอกว่านี่คือสไตล์การเรียนรู้ของพี่ป้อม อ่าพี่ป้อมก็จะมีดูที่มันเก่ามากเลยอ่า สมุดโน้ตเล่มหนึ่งพี่ป้อมชอบหนังสือเออหรือสมุดโน้ตที่ไม่มีเส้น ไม่มีเส้น แล้วก็จริงๆมันจะมีที่เป็นหนังสือสมุดโน้ตเกี่ยวกับเครื่องรางโดยเฉพาะเลยแต่อันนี้เล่มนี้มันจะเป็นเรื่องของการแคสกระดูก จริงๆก็ก็หลักการไม่ได้ต่างกันเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากเครื่องรางเป็นกระดูก เขาก็จะมีเครื่องรางอ่า อันอื่น เป็นกุญแจมีอะไรเงี้ยใส่เข้ามา หาสมุดโน้ตเล่มหนึ่ง คุณแบบไหนก็ได้ที่คุณชอบพี่ป้อมชอบแบบไม่มี ไม่มีเส้นเพราะจะได้ ตัดรูปปริ้นเอกสารปริ้นไฟล์ภาพสีเขียนบันทึกด้วยตัวเองซึ่งข้อดีในอินเทอร์เน็ตปัจจุบันคุณสามารถค้นหาข้อมูลความหมายของสิ่งของต่างๆเพิ่มเติมขึ้นได้จากในอินเทอร์เน็ต ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อหนังสือขนาดแพงแต่ว่าหนังสือแนวนี้ก็หายากอยู่พอควร อ พอคุณได้สมุดโน้ตมาแล้ว คุณก็ มีเครื่องราง โอเคไม่ว่าเครื่องรางนั้นจะเป็นอะไรก็ตามแต่ ก่อนอื่นเลย ถ้าได้เครื่องรางนั้นมาจากร้านมือสองซึ่งคุณไม่รู้ที่มาที่ไปว่า เขาเป็นมาอย่างไร ไปเอามาจากไหน เจ้าของตายดีหรือไม่ดี แนะนำให้เอาเครื่องรางนั้น ไปล้างน้ำ ถ้าเครื่องรางนั้นเป็นหิน เป็นกระเบื้อง เป็นโลหะคุณสามารถใช้ เกลือในการ เขาเรียกอะไรนะเอาเกลือมาโรย แล้วก็เอาเพื่อเคลียร์พลังงานลบออกไปแล้วก็เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดให้ให้สะอาดขึ้นเพราะบางทีอาจจะเป็นคราบน้ำมันคราบเหงื่อหรือติดสีมาก็พยายามไปล้างให้ทำความสะอาดหรือใช้ ใบเศษหรือว่าใช้ควันธูปในการเคลียร์พลังงานเหล่านั้น แต่ถ้าเป็นเครื่องรางที่ซื้อใหม่มือหนึ่ง ก็แค่ ดูแล้วก็ทำความสะอาดสะอาดล้างน้ำหน่อยเช็ดทำความสะอาดซับ ซับน้ำให้แห้งก็ใช้ได้แล้วหลังจากที่คุณ ใช้เครื่องรางนั้นหลังจากที่คุณได้เครื่องรางนั้นมา วิธี ที่พี่ปั้มแนะนำก็คือ เอาเครื่องรางเหล่านี้ วางไว้ ถ้าคุณมีถ้าคุณเป็นพวกถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูดูไพ่ทาโร่มีอุปกรณ์ก็คือไพ่ทาโร่อยู่แล้วไพ่ทาโร่ของคุณของบางท่านเนี่ยเขาก็จะมีเคาน์เตอร์วางคุณก็ไปวางเอาไว้กับเคาน์เตอร์ไพ่ทาโร่เอ่อ เครื่องรางนี้ไปวางไว้ก่อนแล้วก็ถ้าคุณคิดว่าถึงเวลาสะดวกที่คุณจะเรียนรู้ คุณก็ หยิบขึ้นมา ไม้กางเขนถ้าคุณเรียนไพ่เรนมองคุณจะรู้ไม้ไม้กางเขนเนี่ยหมายถึงอะไรไม้กางเขนเนี่ยหมายถึงภาระ ที่ต้องแบกรับ การคล้ายๆแฮงแมน ก็คือการเสียสละแต่ว่าในในเชิงความหมายที่ดีในเชิงความหมายความหมายที่ว่า เมื่อคุณเสียสละไปแล้วเนี่ยด้วยความเมตตาและเป็นการที่เรียนรู้คุณก็จะสามารถผ่านวิกฤตเหล่านั้นได้ คุณก็ เปิดหนังสือเปิดของตัวเองขึ้นมา แล้วคุณก็วาดรูปเครื่องรางหรือถ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วคุณก็เขียนไม้กางเขน อ่าหมายถึงอะไร เป็นต้นอ่าไม้กางเขนที่คุณคิดถึงก็คือใครพระเยซู ให้คุณเอาเนี่ยเครื่องรางเนี่ย แล้วก็เอามือวางไว้อย่างนี้แล้วคิดถึงพลังงานของเขาเป็นพลังงานแบบไหน แบกรับภาระแทนคนอื่นเพื่อหวังให้คนอื่นมีความสุข อะไรประมาณนั้น พอเขียนเสร็จปุ๊บอันต่อไป ผึ้ง เวลาคุณเห็นผึ้ง คุณก็จะเห็นเขา คุณก็จะเห็นเขาขยัน พระอาทิตย์ขึ้นมาก็มาหาน้ำผึ้งทำงานกันเป็นทีม เป็นทีมเวิร์กยอมเสียสละตนเองเพื่อทีมเพื่อ รักษาผลประโยชน์เช่นน้ำผึ้งเป็นต้น แล้วคุณก็เขียนความหมายของผึ้งลงไปถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะรู้มากกว่านี้คุณสามารถเข้าไปค้นใน ข้อมูลในเช่น บี Spirit Totem อย่างเงี้ยได้ เขาก็จะให้ความหมายลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมคุณก็จะได้ข้อมูลลึกขึ้นกว่าเดิม นั้นในในแต่ละวันเนี่ยก็ประมาณเนี้ยก้างปลา หมายถึงอะไรถ้าคุณคิดไม่ออกคุณไปค้นแต่ใน ในตัวอย่างอันเนี้ยพี่ปั้มก็จะให้ไป ว่าก้างปลาเนี่ยหมายถึงอะไรบ้างก้างปลาเนี่ย สำหรับชาวคริสต์เนี่ยก็จะเป็นปลาเนี่ยจะแทนพระเยซู ปลาปลาโดยความหมายทั่วไปเนี่ยแทนเรื่องอะไรแทนเรื่อง <clears throat> โชคลาภการไหลการไหลเวียนคล่องตัวของ ของการเงิน นั้นก้างปลาเนี่ยก็หมายถึงเราต้องมอง มียอนให้พ้นไปจากผลประโยชน์ มองให้เห็นว่า อะไรคือแก่นแท้จริงเพราะก้างปลาเนี่ยแทนกระดูก กระดูกทุกอันเนี่ยแทน กระดูกมันกระดูกมนุษย์เนี่ยถ้ามนุษย์ไม่มีโครงกระดูกมนุษย์ก็เป็นคนไม่ได้ฉะนั้นก้างปลานี่หมายถึงว่าจริงๆแล้วแก่นแท้ของการเงินแก่นแท้ของผลประโยชน์ นั้นคืออะไร ในในมุมมองของเราและในมุมมองของของผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาบอกว่าให้มองเลยเลยผลประโยชน์ที่จับต้องได้จริงๆแล้วมันคืออะไร เราสามารถเรียนรู้อย่างนี้ได้ตัวนี้ก็จะเป็นแทน แทนผู้ชาย แทนผู้หญิง หัวใจ หัวใจหมายถึงอะไรได้บ้าง เราก็ จดบันทึกดังนั้นทุกๆวัน ถ้าคุณเริ่มต้นจากเครื่องรางที่มีไม่กี่ชิ้นมันก็จะ ไม่เขาเรียกนะไม่ไม่โอเวอร์โหลดในการทำความเข้าใจ ไปเรื่อยๆดังนั้นถ้าคุณค่อยๆทยอยเพิ่มชิ้นสะสมขึ้นมา คุณก็จะค่อยๆเรียนรู้ด้วยความสนุกแล้วมัน เขาเรียกนะมันมันไม่ท่วมท้นความรู้ไม่ท่วมท้นทับถมคุณมากเกินไป แล้วคุณจะสนุกกับมันแล้วคุณสามารถใช้ของแค่เนี้ย ของสิบสองชิ้นที่หรืออะไรหรือมากกว่านี้ก็ได้ ในการเริ่มทำนายง่ายๆ สมมติเรามีแค่สิบสองชิ้นอ๋อที่ที่คุณสามารถไปหาได้ใน ธรรมชาติก็คือตัวนี้ ก้อนหินเนี่ยแทนอุปสรรคนั้นไม่ต้องกลัวทุกคนมีอุปสรรคทั้งนั้น เนี่ยพอเราโยนเราที่ต่างโยนลงไป อันนั้นก้อนหินไว้อยู่ช่วงนี้แสดงว่าปลายปีช่วงฤดูหนาวมีอุปสรรค อะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆเรียนรู้ ว่าโอเคไม้กางเขน ทับอยู่ในช่องการเดินทางแสดงว่าคุณอยากเดินทางเนี่ยตอนนี้คุณยังไปไม่ได้นะคุณมีภาระแต่ว่าคุณสามารถไปได้ มองให้ออกว่า มันเสียเงินเยอะไหมแก่นแท้ของของการเดินทางคืออะไร อะไรประมาณนี้ค่อยค่อยๆหัดเรียนรู้ ทำความเข้าใจเครื่องรางแต่ละอัน นั้นในคลิป วิดีโอเครื่องรางเสี่ยงทายนี้ก็คือ อ การจดบันทึกการทำความเข้าใจเครื่องรางแต่ละชิ้น ค่อยๆเรียนรู้มันจะได้ไม่รู้สึกความรู้สึกมันท่วมท้นมันเยอะเกินไปจนเรียนไม่ไหวมันแล้วคุณจะสนุกกับมันโดยเฉพาะตอนที่ ไปหาเครื่องรางชิ้นใหม่มาสะสมโอเคงั้นคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ ขอให้สนุก แล้วก็สุขภาพดีดูแลรักษาตัวเองด้วยค่ะ